โอ๊ยตายใจละลายหมดแล้ว น่ารักไม่ไหวเลย แฟชั่นสนามบินชุดนี้ โคตรน่ารักเลย ฮัลโหลตาจ้าหาสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ XiaoZhan Station นะคะ ก็มีข่าวคราวเรื่องราวของพี่เซียวจ้านนะคะ จะเข้าร่วมงาน Greater Bay Area Film Concert สองพันยี่สิบสาม ที่ฮ่องกงนะคะทุกคนไปในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือพี่เซียวจ้านเดินทางไปฮ่องกงวันนี้นะคะ งานกาล่าภาพยนตร์และดนตรี Greater Bay Area Film Concert สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบหก ปีที่ฮ่องกงกลับสู่มาตุภูมินะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นลุคแฟชั่นสนามบินของพี่เซียวจ้านนะคะ มาในลุคสบายๆ มีใส่หมวกแก๊ปแล้วก็มัด ผมข้างหลังด้วยนะคะ เท่สุดๆไปเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ดูสบายๆมากเลยนะคะ ดูน่ารักเหมือนเด็กๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่ทรงผมพี่เซียวจ้านนะคะ ที่เป็นไว้ผมยาวนะคะ เพื่อที่จะ รอถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนั่นเองนะคะ ซึ่งความน่ารักของพี่นี่โหแบบ สุดยอดนะคะ ไว้ผมทรงไหนก็น่ารัก ยิ่งผมทรงนี้ก็ยิ่งน่ารักนั่นเอง เรื่องราวของงานกาล่าภาพยนตร์และดนตรีนะคะ ซึ่งเป็น งานที่ผู้สร้างภาพยนตร์แล้วก็ศิลปินแล้วก็คนในแวดวงบันเทิงนะคะ ทั้งในจากไต้หวันจากฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าจะมารวมตัวกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั่นเองนะคะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ ทุกคนยังไงก็รอติดตามรับชมนะคะ ก็จะมีถ่ายทอดสดทาง หลายๆช่องทางเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะ ช่องทางการรับชมไว้ตรงคำอธิบายนะคะ งานนี้ก็มีลือนะคะว่าพี่เซียวจ้านจะได้ร่วมร้องเพลงนะคะ กับเพื่อนๆศิลปินด้วยนะคะ ในงานนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามรับชมนะคะ ก็ภาวนาว่าให้พี่มี stage ร้องเพลงด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เห็น stage การร้องเพลงของพี่เนี่ยมานานมากแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุคสนามบินลุคนี้นะคะ น่ารัก สดใสกระแทกใจพวกเรามากๆเลยนะคะ ใจละลายไปหมดเลย ยังไงก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ร่วมงานกาล่าวันพรุ่งนี้อย่างราบรื่นและก็เรียบร้อยปลอดภัยนั่นเองนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะว่าคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ลำลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ